เคยเห็นไหมครับ เคยเห็นไหมครับ เรือสวยเรืองาม เรือไทยไอคอนสยาม ดูเขาเจ้าเดินลงไป บางคนก็ยกมือบายบายเด้อท่านผู้ชม เที่ยวเรือไทย ต่างชาติใครๆ ก็อยากมา มาเบิ่ง มาเบิ่งเรือไทยระดับโลกท่านผู้ชม เคยเห็นบ่ โอ้ ผู้สาวประเทศใดเนาะ สักลายเต็มหลังเลยท่านผู้ชม ใส่เสื้อสายเดี่ยวนี่ สายเดี่ยวสายสิญจน์นี่ สักลายเต็มหลังเลย มาเที่ยวไทย เรือไทยไอคอนสยาม
Oh no!
สบายดีครับ สบายดีครับ เขยภูไทพามาเที่ยวชมเรือดินเนอร์ไอคอนสยาม ที่สวยงามมากๆ สวยงามสุดๆ ของไอคอนสยามคือเดอะโอปูเลน ยิ่งใหญ่อลังการระดับโลก เรือดินเนอร์ไอคอนสยามท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ช่วงเวลา 2 ทุ่มเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขยไทยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ติชมได้ ขอบคุณมากๆ ที่รับชมคลิปเขยภูไท มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เรือสวยงามมากๆ ของไอคอนสยามมาอีกแล้วท่านผู้ชม กำลังล่องลอยมาตามล่องแม่น้ำเจ้าพระยา สวยงามมากๆ สวยงามจริงๆ เดอะโอปูเลน เคยเห็นบ่ท่านผู้ชมบ่ เคยเห็นบ่ เคยเห็นไหมครับ เคยเห็นไหมครับ เรือสวยเรืองาม แล้วก็มาดูคนอินเดียท่านผู้ชม ดู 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 อันนี้ก็เป็นของนักท่องเที่ยวถ่ายรูปกันใหญ่เลยท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวถ่ายรูปกันใหญ่เลย อันนี้ก็จะเป็นอัลบั้มน้ำพุ เปิดอัลบั้มน้ำพุไอคอนสยามระดับโลกเหมือนกันท่านผู้ชม สวยงามบ่ท่านผู้ชม สวยงามบ่ เรือดินเนอร์ประเทศไทย เคยเห็นบ่ เขยไทยก็เพิ่งจะเคยเห็นนี่เด้อท่านผู้ชมเด้อ ถ้าไม่ทำยูทูบเบอร์ก็บ่เห็นเรือดินเนอร์ มากรุงเทพ 10 ปีไม่เคยเห็นเรือดินเนอร์ประเทศไทย พอทำยูทูบเบอร์นี่ได้เห็นเลยท่านผู้ชม น้ำพุไอคอนสยาม โอ้ ระดับโลกขึ้นแล้ว พามาดูเรือริเวอร์ไซด์ อยู่ใกล้ๆไอคอนสยามนี่แหละ เขาบอกว่าท่าเรือ สามารถเป็นสกายวอล์ก เป็นสีสันหลายแบบ ตรงนึงเป็นเขียวมาทางนี้ อันนี้เป็นม่วงแล้วท่านผู้ชม อุ้ย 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 เรือโรงแรมคือไปใกล้แท้เนาะท่านผู้ชม น่ากลัวมากๆเลย ตอนนี้มองไกลๆ เดินมาแล้ว คนงามเดินมาก่อนท่านผู้ชม ลงเรือดินเนอร์ มุมไกล มุมไกล คนงามลงเรือดินเนอร์ท่านผู้ชม โอ้ เยอะมากๆ 530 คน น่าจะเต็มเรือเต็มลำหรือเปล่าวันนี้ท่านผู้ชม วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสเด้อท่านผู้ชมเด้อ วันพฤหัสวันที่ 22 วันที่ 22 เที่ยวเรือไทยระดับโลก ฝรั่งต่างชาติมาจากประเทศเขาเจ้าไกลมากๆ มาเที่ยวเรือไทย ก็จะข้ามน้ำข้ามทะเลมา เรือไทยไอคอนสยาม ดูเขาเจ้าเดินลงไป บางคนก็ยกมือบายบายเด้อท่านผู้ชม ยกมือบาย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  เที่ยวเรือไทย ต่างชาติใครๆก็อยากมา ดูผู้สาวน่ารักมากๆ เดินลงเรือ อุ้ยอุ้ยพาผู้บ่าวมาด้วยเด้อท่านผู้ชมเลย ก็สามชั้นเนาะ แต่ส่วนใหญ่เขาเจ้าจะชมวิวข้างบน ฝรั่งขึ้นไปนั่งก่อนแล้ว ก็จะยาวมากๆ โด่งดังระดับโลกเด้อท่านผู้ชมเบิ่งดู โอ้คนเยอะมากๆ เสื้อขาวที่ยืนอยู่น่ะเป็นผู้จัดการ เรือดินเนอร์เดอะโอปูเลนนี่แหละท่านผู้ชม คือถ้าคิดว่าน่าจะเป็นผู้จัดการ ดูเขาเจ้าถือกระเป๋ามาด้วยท่านผู้ชม ใส่ชุดสีขาวนี่พาลูกมาด้วย ถือกระเป๋ามาด้วย น่าจะช้อปปิ้งอยู่ไอคอนสยามนี่แหละ ซื้อของด้วย ของที่อยากได้เด้อท่านผู้ชม โอ้โห แต่งตัวน่ารักมากๆเลยนะ เขาเจ้าเลียวเบิ่ง ยังน้อยังน้อ ผู้จัดการเขาเจ้า ขอไปแอบด้วย ขอไปดูด้วย จะพาเขาไปดูใกล้ๆ โอ้ สุดยอดมากเลย ตรงนี้จึงเห็นใกล้ๆเลยท่านผู้ชม ผู้จัดการเขาเดินไปใครๆก็แอบมาเลยเนี่ย มาเบิงมาเบิงเรือไทยระดับโลกท่านผู้ชม เคยเห็นบ่ โอ้ ผู้สาวประเทศใดเนาะสักลายเต็มหลังเลยท่านผู้ชม ใส่เสื้อสายเดี่ยวนี่ สายเดี่ยวสายสิญนี่ สักลายเต็มหลังเลย มาเที่ยวไทย เรือไทยไอคอนสยาม โอ้โห เขาเจ้าก็อุ้มลูกมาเที่ยวด้วย แต่ส่วนใหญ่จะเห็นเนาะ สามชั้นเด้อท่านผู้ชม โอ้ เดอะลักชัวรี่ไวท์กำลังมาท่านผู้ชม ไปท่าเรือที่ 4 ไอคอนสยาม เนี่ยท่านผู้ชม ใหญ่กว่าเดอะโอปูเลน เดอะโอปูเลนเนี่ย ขอบสีชมพูเนี่ย 530 คน เดอะลักชัวรี่ไวท์เนี่ย 710 คน โอ้โห เขยไทยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ คลิปนี้เขยไทยจะขอลาจบคลิปแค่นี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ